สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม หลวงพ่อโตกรุแตกรุ่นสองหลังยัน เห็นไหมคะ รุ่นนี้สร้างเมื่อประมาณปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ด้วยรำริหลวงปู่พุธซึ่งเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้น โดยใช้ต้นแบบพิมพ์หลวงพ่อโตกรุแตกรุ่นหนึ่งหลังผ้า หลวงปู่กลัวคนจะเข้าใจผิดระหว่างรุ่นหนึ่งรุ่นสอง ก็เลยสร้างหลังยันขึ้นมา เห็นไหมคะ พอสร้างเสร็จก็เปิดให้จำหน่ายในขณะนั้น แต่ไม่ประสบผลสำเร็จสักเท่าไหร่เลยนะคะ ท่านก็เลยเอาไปบรรจุกรุไว้ แต่พอปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้มีน้ำท่วมใหญ่ในกรุงเทพ ซึ่งรวมถึงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ด้วยที่เก็บไว้ในกรุจึงมีปูน มีเศษ มีอะไรหลายๆอย่างเก็บไว้ในนั้นน่ะ พื้นผิวขององค์ท่านจะมีคราบหินปูน ทราย เดี๋ยวสิคะ เห็นไหมคะส่วนเรื่องประสบการณ์ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่โตกรุแตก รุ่นสอง มีประชาชนได้รับประสบการณ์มากมายทั้งในเรื่องเมตตามหานิยม คงกระพันโดยเฉพาะพุทธานุภาพในการช่วยให้ผู้ครอบครองติดตัวแคล้วคลาดจากอุบัติภัยทั้งปวงได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เห็นไหมคะหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ